สวัสดีครับทุกคน เรื่องที่พ่อจะเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพ่อนะครับ เรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับมากว่า 60 ปีนะครับ ชาวบ้านไม่มีใครอยากจะพูดถึงมันแล้วนะครับ วันนี้พ่อจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตัวละครพ่อจะใช้นามสมมุตินะครับ พ่อเชื่อว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเรื่องราวของเสือสมิงมาบ้างแล้วนะครับผม เรื่องราวก็จะเล่าประมาณว่า เสือแปลงร่างเป็นคนเพื่อหลอกล่อให้คนลงมาจากห้างนะครับ เรื่องนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผม ย้อนหลังไปเมื่อ 60 ปีที่แล้ว แถวบ้านพ่อก็ยังเป็นป่าเขาอยู่นะครับ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีรถยนต์ การเดินทางก็จะใช้เกวียน หรือไม่ก็วัวก็ม้านี่นะครับ ในการเดินทาง การทำมาหากินของคนแถวนี้ก็คือทำนา แล้วก็ล่าสัตว์นะครับ มาเป็นอาหารนะครับ ถ้าพูดถึงการล่าสัตว์นะครับ ในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเกินตาจันกับตาพานะครับ สองคนนี้คือเป็นมือฉมังเลยนะครับ ล่าสัตว์ได้ โอ้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหมูป่า เก้งกวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้น ก็จากการล่าสัตว์นี่แหละครับ ตาจันกับตาพา ได้ชวนกันไปล่าสัตว์บนภูเขานะครับ ก็ที่เขาเคยไปกันแหละครับ สองคนก็ได้ไปทำห้างนะครับ ห้างล่าสัตว์ไว้บนต้นไม้ แยกกันคนละที่ ห่างกันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 50-60 เมตร ประมาณนี้แหละครับ ทุกคนที่ไปล่าสัตว์ก็จะรู้ดีนะครับ ว่าถ้าขึ้นห้างไปแล้วเนี่ย เขาจะไม่ลงมานะครับ แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือตาจันเนี่ยนะครับ แกลืมเอาไม้ขีดขึ้นไปด้วยนะครับ บนห้างแกลืมเอาไม้ขีดมาจากบ้านแหละ แกก็เลยว่าจะลงไปยืมไม้ขีดตาพานะครับ แกก็เดินลงมาจากห้าง ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโพเพนะครับ ประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับ แกก็เดินเดินเดินเลาะไป แล้วก็ร้องเรียกนะครับตาพาตาพานะครับตาพาที่อยู่บนห้างนะครับ มองมาเห็นตาจันด้านล่างนะครับ ก็ได้ใช้ปืนแก๊ปนะครับ ยิงตาพาตายเลยนะครับ ตายตรงนั้นเลย เมื่อตาพายิงปืนแล้วนะครับ ก็เห็นว่าดิ้นนะครับ แกนึกว่าเป็นสัตว์นะครับ แกนึกว่าเป็นกวางหรือว่าเป็นเสือหรืออะไรนะครับตาจันก็ดิ้นดิ้นอยู่ แกก็ลงมาจากห้างนะครับ เพื่อลงมาดู กลายเป็นว่าตาจันโดนยิงนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับตาพาแกก็ตกใจนะครับ ก็รีบลงมาจากเขานะครับ ลงมาแจ้งชาวบ้านนะครับ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ตำรวจนะครับ ทุกคนก็ได้ขึ้นไปดูนะครับ แล้วก็ได้นำศพตาจันลงมานะครับ ตาพาได้ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่นะครับว่า แกโดนผีบังตานะครับ ตอนแกอยู่บนห้าง แกมองลงมา แกเห็นเป็นเสือนะครับ กำลังเดินมาที่ห้างของแก แกก็เลยใช้ปืนยิงนะครับ แกไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าตาจันนะครับ สมัยก่อนเรื่องผีเรื่องสางนี่คนก็ค่อนข้างเชื่อเยอะนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ไม่ได้จับกุมแกนะครับ เรื่องนี้ก็ ถูกปิดเป็นความลับของหมู่บ้านมาค่อนข้างนานนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องผี จริงๆ เหมือนตาพาว่า หรือว่าเป็นเรื่องฆาตกรรม หรือว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุกันแน่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับผม สวัสดีครับ